ลุงพลครับ หงายเงียกเลยครับ
ครับ ถ้ายีลมปล่อยเลยเด้อเชะ เดี๋ยว เสียนเป็ดเสียนเป็ดเสียนเป็ดเปิดทางไหมเสียนเป็ดเปิดทางไหมเฮ้ย เฮ้ย เยี่ยมเฮ้ยอ่ะขึ้นนิ่มแต่ว่ามือนี่
นี่มอมคอกล็อกเลยครับเขาสะเดาครับพี่น้องครับดูชุดลุงพลซะก่อนครับ
โอ้ชุดสตาฟ
หาตะช่วยนะครับเซียนเป็ดช่วยตะเซียนเป็ดตลอดทางเลยครับ ตัวนี่
นี่เซียนเป็ด
โอ้ยหลวงพ่อ
เงียไม่ออกเลยเซียนเป็ดอ่ะ
หลวงถามผมหน่อยนะ
เป็นไงเซียนเป็ด
กูคิวครับ
คิวใคร
คิวคน <laughs> คนพามาเนี่ยบอกว่า
คิวกันอีกแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
ขึ้นได้
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย
พี่น้องขึ้นแบบมันๆ
เหม็นยังวะ เหม็นยาง เหม็นยางเหม็นบ่
คิวคน
เติมคันเร่งเติมคันเร่งดิ ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยไป
เป็นได้
เป็นไง เป็นไงหมอ
ทีมงานมอมคอกล็อกครับชื่อทีมใหม่ครับมอมคอกล็อก
ดูเสือก็รู้ครับ เขามาขี่รถหรือว่ามาดำนาครับพี่ สิ้นหวังเอโร่เอาเลย สเต็ปเทพครับ ได้ยัง ได้ละ
มาแล้วโอ้โหขี่แบบง่ายๆมากครับชิวๆมาก <laughs> ชิวๆมากชิวเกินชิวเกิน
นี่นะ โอ้ย
โอ้สวยสวยครับโอ้โหท็อปขึ้นมานิ่งมากครับผมสวยงามเยี่ยมเยี่ยม
สามแล้วสี่แล้ว
เฮ้ยได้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 เฮ้ย
จับพี่น้อยอย่าไปจับรถเดี๋ยวรถทับเจ้าเดี๋ยว
มันบ่ทับดอก
รถมันบ่เป็นอย่างดอก
<laughs> จับไป กระเดินขึ้นมาแล้ว ดูครับดูครับพี่ความรู้สึกเป็นไงพี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวยสวยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสวยอ่ะ ตรงเลยตรงเลย อ่ะแจ็คดึงนายเพื่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกียบแล้วพี่ เยี่ยมโอ้โหสุดยอดครับพี่พล สุดยอดสุดยอดเฮ้ยแจ็ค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 เจ็บไหมพี่เอาคนก่อนเอาคนก่อน
เอาเลยท่ายังท่ายัง
เอาคน เอาคนก่อน
เอาขอท่าหน่อย
มีการได้ถ่ายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ธรรมดาครับ แจ็คไม่ธรรมดาแจ็คไม่ธรรมดา เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวหาอย่างเดียวเลยใจเย็นใจเย็นทำแค่เดียวเราวันนี้
เยี่ยมเยี่ยม